สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องคดีสะเทือนขวัญคดีหนึ่งจากญี่ปุ่นนะคะ
ครับ ได้ยินว่าเป็นคดีที่น่าสลดใจมาก
ใช่ค่ะ ที่รู้จักกันในชื่อ Tamamushi Case นะคะ เกิดที่ฮิโรชิมาปี สองพันห้า เป็นเรื่องที่เอ่อพบศพเด็กผู้หญิงในตู้ล็อกเกอร์ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทสรุปเหตุการณ์คดีนี้นะคะ อยากจะมาทำความเข้าใจกันว่าเออเรื่องราวมันเป็นยังไง ลำดับการสืบสวนแล้วก็ผลกระทบต่อสังคมเขาเป็นยังไงบ้าง มันเริ่มจากวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้า นะคะ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออายากะทามามุชิ อายุ เจ็ด ขวบเองค่ะ
เจ็ดขวบเองเหรอครับ
ค่ะ เขาหายตัวไปหลังเลิกเรียน คือปกติก็จะเดินกลับบ้านเองเส้นทางเดิมๆที่คุ้นเคยนะคะ
อืม เด็กญี่ปุ่นเขาเดินกลับบ้านเองกันเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วพอวันรุ่งขึ้นวันที่ สามสิบ มิถุนาก็มีคนไปเจอเรื่องน่าเศร้าเลยค่ะ
ครับ
พบร่างของน้องอายากะ ในตู้ล็อกเกอร์หยอดเหรียญที่สถานีรถไฟโคอินะคะ
อ๋อ สถานีที่อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ไม่ไกลกันมาก คนที่เจอคือคนที่เขามาเช่าตู้ต่อ เราได้กลิ่นแบบกลิ่นมันแรงมากออกมาจากตู้
โห ฟังแล้วสลดใจเลยครับ แล้วสภาพที่พบเป็นยังไงบ้างครับ
เออสภาพก็น่าสลดใจมากค่ะ คือร่างน้องถูกมัดมือไว้ แล้วก็ปากถูกปิดด้วยเทปกาว
ครับ แล้วสาเหตุการเสียชีวิตล่ะครับ
ผลชันสูตรบอกว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ คือถูกบีบคอนะคะ
อืม แล้วมีเรื่องอื่นไหมครับ เช่น การล่วงละเมิดอะไรแบบนี้
ตรงนี้สำคัญเลยค่ะ คือไม่พบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศเลย
อ้าวเหรอครับ ไม่พบเลย
ค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้แรงจูงใจมันดูเอ่อซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ
ครับ แล้วการสืบสวนล่ะครับ ตำรวจเขาทำยังไงต่อ มีเบาะแสอะไรบ้าง
มีหลักฐานชิ้นสำคัญเลยค่ะ มาจากกล้องวงจรปิด
อ๋อ กล้องวงจรปิดช่วยได้เยอะ
ใช่ค่ะ คือภาพจากกล้องมันเห็นผู้ชายคนหนึ่งลากกระเป๋าเดินทางแบบมีล้อนะคะ เข้าไปแถวๆตู้ล็อกเกอร์
ครับ แล้วเขาสงสัยว่าในกระเป๋านั้น
ใช่ค่ะ ตำรวจก็สันนิษฐานว่าร่างของน้องน่าจะอยู่ในกระเป๋านั่นแหละ แล้วผู้ชายคนนั้นก็ทิ้งกระเป๋าไว้ในตู้ ก่อนจะเดินออกไปเฉยๆเลย
โห แต่แค่ภาพจากกล้องอย่างเดียวก็คงระบุตัวยากนะครับ
ถูกต้องค่ะ มันยังไม่ชัดเจน แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ มันมาจากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ
ครับ เช่นอะไรครับ
ลายนิ้วมือแฝงค่ะ ที่เจอบนเทปกาวที่ใช้ปิดปากน้อง แล้วก็แถวๆตู้ล็อกเกอร์ด้วย
อ๋อ อันนี้สำคัญมาก แล้วมันตรงกับใครครับ
มันไปตรงกับข้อมูลของผู้ชายคนหนึ่งชื่อฮิโรชิโมโตมุระ อายุ สามสิบหก ปีค่ะ ตอนนั้นเขาว่างงานอยู่
ครับ แล้วเขาอยู่ที่ไหน
ประเด็นคือเขาพักอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนของน้องอายากะเลยค่ะ
โห ใกล้มาก งั้นตำรวจก็พุ่งเป้าไปที่คนนี้เลยสิครับ
ใช่ค่ะ พอได้ตัวมาแล้วก็จับกลุ่ม
แล้วเขายอมรับไหมครับ
รับสารภาพค่ะ แต่สิ่งที่มันอืมช็อกยิ่งกว่าคือคำให้การเรื่องแรงจูงใจ
ครับ เขาว่ายังไงครับ
โมโตมุระบอกว่าเขาแค่อยากฆ่าใครสักคน
ฮะ อะไรนะครับ แค่อยากฆ่าใครสักคนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้โกรธแค้น ไม่ได้รู้จักน้องอายากะมาก่อนเลย เป็นการเลือกเหยื่อแบบสุ่มจริง
โหดร้ายมาก แล้วเขารู้สึกผิดบ้างไหม
ๆ เขาบอกว่าไม่รู้สึกผิดเลย แม้แต่น้อยค่ะ
ไม่น่าเชื่อ เป็นเรื่องที่เข้าใจยากมากๆเลยนะครับ คนเราทำแบบนี้ได้ยังไงแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ยนะ
นั่นสิคะ แล้วพื้นเพหรือประวัติของเขา มีอะไรที่พอจะอธิบายเรื่องนี้ได้บ้างไหมคะ
เท่าที่มีข้อมูลนะครับ คือโมโตมุระเนี่ยเคยมีประวัติแบบพฤติกรรมคุกคามผู้หญิงมาก่อน
อ๋อ มีประวัติอยู่แล้ว
ครับ แล้วก็แสดงออกถึงแนวโน้มต่อต้านสังคมอยู่บ้าง คือดูมีแววเป็นคนอันตรายนะครับ แต่ประเด็นสำคัญเลยนะ คือเขาไม่เคยถูกติดตามหรือว่าเข้าสู่กระบวนการบำบัดทางจิตเวชอย่างจริงจังเลย
เอาเหรอคะ เหมือนเป็นสัญญาณอันตรายที่ถูกมองข้ามไปเหรอคะ
คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับ มันเหมือนถูกปล่อยผ่านไป
น่าคิดมากๆเลยนะคะว่าทำไมตอนนั้นถึงไม่มีใครเข้ามาดูแลจัดการ แล้วสุดท้ายคดีนี้จบลงยังไงคะศาลตัดสินว่ายังไง
คดีนี้ไปถึงศาลฎีกาเลยครับ ในปี สองพันแปด ศาลก็พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น ให้ลงโทษประหารชีวิตนายโมโตมุระ
ประหารชีวิตเลย
ครับ ศาลให้เหตุผลว่ามันเป็นอาชญากรรมที่โหดเหี้ยมมาก ไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิง แล้วตัวจำเลยเองก็ขาดความสำนึกผิดอย่างชัดเจน
อืม ก็สมเหตุสมผลอยู่นะคะ กับสิ่งที่เขาทำลงไป คดีนี้มันต้องส่งผลกระทบกับสังคมญี่ปุ่นเยอะมากแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
โอ้โห เยอะมากครับ ผลกระทบในวงกว้างเลย คือมันเกิดความหวาดกลัวอย่างรุนแรงในหมู่ผู้ปกครอง
ค่ะ เข้าใจเลย
กังวลเรื่องความปลอดภัยของลูกหลาน โดยเฉพาะเด็กๆที่ต้องเดินกลับบ้านคนเดียวไงครับ
ค่ะค่ะ
ก็เลยมีการเรียกร้องกันยกใหญ่ให้เพิ่มมาตรการความปลอดภัย ทั้งติดกล้องวงจรปิดเพิ่ม มีอาสาสมัครมาช่วยดูตามทาง ปรับปรุงเรื่องความปลอดภัยรอบๆโรงเรียนกันจริงจังเลย
เป็นการตื่นตัวครั้งใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วนอกเหนือจากเรื่องความความภัยเด็กนะ มันยังจุดประเด็นให้สังคมถกเถียงกันหนักมาก เรื่องที่ว่าเราจะจัดการหรือจะช่วยเหลือคนที่มีแนวโน้มเป็นอันตรายแบบนี้ได้ยังไง โดยเฉพาะคนที่เอ่อไม่ได้รับการดูแลทางสุขภาพจิตที่เหมาะสมนะครับ
อืม เป็นประเด็นใหญ่จริง ๆ ค่ะ สรุปแล้วคดีทามามุชินี่ก็คือเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดจากการฆาตกรรมแบบสุ่มจริง ๆ มันไร้เหตุผลแล้วก็สร้างความตื่นกลัวไปทั้งสังคมเลยนะคะ
ครับผม
แล้วมันก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คนในญี่ปุ่นหันมาให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยของเด็กมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
ใช่ครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญมาก ๆ ไว้ให้เราคิดต่อด้วยนะว่า เอ่อระบบสังคมหรือว่ากลไกสนับสนุนแบบไหนกัน ที่มันอาจจะพอช่วยป้องกันได้ หรืออย่างน้อยก็เข้ามาดูแลคนที่ส่งสัญญาณอันตรายแบบโมโตมุระเนี่ยไม่ให้เขาหลุดรอดจากการช่วยเหลือ หรือการเฝ้าระวังจนกระทั่งไปก่อเหตุร้ายแรง ที่มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแบบนี้
เป็นคำถามที่หนักแต่ก็น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคดีหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ